ต้องยอมรับนะคะว่าณตอนนี้สังคมในเอเชียนะคะก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้วนะคะ ประเทศไทยของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
หลายคนเนี่ยนะคะวางแผนนะคะที่จะไม่มีลูกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะทำให้บริการอย่างเช่นบ้านพักคนชราเนี่ยนะคะได้รับความนิยมอย่างมากเลยเฉพาะบ้านพักคนชราแบบพรีเมียมด้วยนะคะ ที่จีนเขาก็มีเช่นเดียวกันติดตามจากรายงานค่ะ
เมืองจีนกำลังก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งครอบครัวขนาดเล็กกำลังมีปัญหาที่จะดูแลผู้สูงอายุภายในบ้าน หากเป็นประเทศตะวันตก การส่งพ่อแม่ที่แก่ชราไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุโดยตรงคงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่สำหรับคนจีนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความกตัญญูกับพ่อแม่ การส่งพ่อแม่ไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุมักถูกมองว่าลูกหลานไม่ปฏิบัติหน้าที่และอกตัญญูต่อบุพการี จากข้อมูลของหน่วยงานราชการ ผู้สูงอายุในจีนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาศัยอยู่ที่บ้านโดยมีลูกหลานดูแล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้บริการสถานดูแลผู้สูงอายุแบบไปเช้าเย็นกลับ และมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ย้ายไปอาศัยอยู่ในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ อย่างไรก็ตาม แม้จะมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่คาดว่าจำนวนผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ ปีในจีน จะเพิ่มจำนวนเป็น สี่ร้อย ล้านคน ภายในปี สองพันสามสิบห้า จากจำนวนที่มีในตอนนี้คือ สองร้อยแปดสิบ ล้านคน นั่นหมายความว่าจะมีผู้สูงอายุที่จะใช้บริการศูนย์ดูแลผู้สูงอายุทั้งแบบไปเช้าเย็นกลับและแบบถาวร เพิ่มจาก แปด ล้านคนเป็น สี่สิบ ล้านคน ตัวเลขนี้ทำให้ที่เมืองจีนมีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเปิดเพิ่มขึ้นทุกปี ทั้งของเอกชนและของรัฐบาล
我也相信中国的这个养老市场，啊，慢慢的、慢慢的，跟现在比啊，尤其是有一些将来五到十年退休的人，他们的财务的状况更好，然后观念更加新，啊，不是说一定啊要帮小孩、帮助孩子去照顾孙子，啊，生生活更加独立。那么随着这个观念的转化，人口的老龄化，那养老市场就会变得越来越大。
แต่ก็ไม่ใช่ผู้สูงอายุทุกคนที่มีความคิดอยากย้ายไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ หลายคนเลือกที่จะอยู่บ้านเพื่อใกล้ชิดกับลูกหลานในช่วงบั้นปลายของชีวิต
基本上不会得去。我想去，两子女也不同意，伊拉都跟老明确。 <laughs> 对伊拉搿养老院好像勿大信任。
总觉着有眼人好像退休了以后，晚晚年生活应当要自由自在，能够动个辰光尽量居家养老，蹲辣屋里向。实在，呃，到最后阶段动勿了个辰光，最理想个是能够请个人稍微照顾照顾，也是蹲辣屋里向。
สังคมผู้สูงอายุเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลจีนกำลังเร่งแก้ไข ซึ่งสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีน สั่งให้พัฒนาระบบดูแลผู้สูงอายุ ทั้งเงินบำนาญและเงินลงทุนอีก สามหมื่นห้าพัน ล้านหยวน หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท เพื่อสร้างศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเพิ่ม โดยสีจิ้นผิงเคยย้ำว่า ผู้สูงอายุในวันนี้ คือคนที่ทำงานอย่างหนักในอดีตจนทำให้ประเทศจีนเจริญก้าวหน้าได้อย่างทุกวันนี้ จึงต้องได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด